ครับทักทายสวัสดีพี่น้องเบิดสุขสุขคน มื้อพ้อกันอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาลุยงานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแพดานห้องพี่น้องมันฮ้อนหลายเนาะ ฮ้อนหลายก็เลยเอาเฮ็ดเพดานที่ติดแอร์เนาะ มาก็มี
ตัวนึงพอดีเลย
เอ่อยังตี
นะ
อันนี้อยู่
ทีนี้อีกหนึ่ง
มีกานาก็สั่งเป็ดมาซอย เนาะเด้อพี่น้อง นำแต่เช้าพุ่น
ฮอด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 
สั่งเป็ดเป็นวิชาวิชาเฉพาะให้
เออเออสบายดีพี่น้อง มาช่วยเสี่ยวมือนี่
<laughs> อ่ากล้องเขาคือขาวแท้วะ
เออ
ข้างหน้าในการเฮ็ดอันนี้เด้อเอ้าน้ำเย็น
เออสักทีแม่
สองสองร้อยห้าสิบ
เพิ่มพลัง
อืม เป็นจังไดนะ
พลังจะตกแล้วทีนี้
พลังอยากตก <laughs> นะ วันนี้ก็สิเฮ็ดโครงมันแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดโครงมันแล้วฮะ
ไปซื้อทางไหนนี่
ฮ้านเวียดเนี่ยว่ะ โครงมันแล้วที่แรกเขาก็จับระดับก่อนระดับแล้วเขาก็ตีขอบ ตีขอบเข้ามาเนี่ย เนาะ ใส่ตะกร้าแล้วไป สูงเลย เฮ็ดก็เฮ็ดห้องเฮ็ดห้องห้องหนึ่งก่อน งบตามงบ
ก็แน่นหนาแต่ว่า
แม่น
ไม่แน่นหนากว่าเล็กเลย
แม่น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 ลมมาบ่มีติ่งเนาะ
เออเพราะว่า
อืม เอานะเอา
คนเราขึ้นไปได้เลย
ฮะ สองร้อยห้าสิบ เป็นประมาณสองร้อยห้าสิบ
ไว้เราหาซิไปดิ
อืมสองร้อยห้าสิบ เอาห้องนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ตามงบอืม
เอ้ยนี่อีกตัวหนึ่งคนนี้เลยที่ไม่ยาวแต่เลย
ยังไปแล้ว
ซื้อใหม่มากกะ เศร้าหาโตพี่น้องเอ้ยนี่ เศร้าหาโตซื้อมาเผื่อไว้ก่อน เนาะ ทาง แม่บ้านเพิ่นก็
ไปดึงมุ้งกินแตกเข่าแล้ว
คั่วอยู่ แต่พาเขาอยู่อืม
อิ่มแล้วน้ำเนี่ย
ฮะ
อิ่มน้ำเขาแล้ว
อิ่มน้ำ
พ่อหวันเพิ่นก็เป็นลูกมือเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เตรียมไม้เตรียมหยังขึ้นไปให้หามไปให้ ของกินก็แล้วเรียบร้อยแล้ว
สี่สิบถ้วนเอาเพชร สี่สิบถ้วนนะวะ
ตัดไม้เนาะ นี่เลย
พอละ ก่อน
ตัวเสียตัวหนึ่ง
ถือเลย เอากันละ เศษน้อยเอาจากจากเส้น เท่าไรก็ได้บ่
ได้สิบเซนหนึ่ง ได้บ่
ตัวสั่นบ่
บ่เศษมันเศษเศษ
เออ
แผ่นเรียบนะ
อ๋อเออก็ยาแล้วก็ยาแล้ว
เจ้าจะเอากับ เอาแผ่นเรียบหน้าใหญ่บ่ เจ้าจะแผ่นเรียบแผ่นใหญ่บ่หน้าซาวไหม แผ่นซาวบ่
จากแล้วตัวแล้วจะจะเฮ็ดวัดเท่าไหร่สนะ
ไอ้ของเพื่อนห้องแม่ซาวหน้าใหญ่ แผ่นเรียบนะ
จากแล้ว ตัวไหนแล้วเอาตัวไหนแล้ว
ตัวน้อย
ตัวน้อยแหละสบายกว่า
ตัวน้อยเนาะ
เออ เออตัวน้อยมันจะมันแตก
แม่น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 
หลายเลย
แม่น
แต่มันมีตัวหนาใครเยอะกว่าตัวบอกครับ
อืม นะแล้วก็สิ พักผ่อนกินข้าวพี่น้อง
เดินอะไรบ้านเขามีแต่ขายตัวบางเนาะ
พักผ่อนกินข้าว หน่อย ทางแม่บ้านก็เตรียม อาหารถาอยู่พี่น้องเลยนี่ อ๋อได้อะไรนี่ มีเลือดไป ปิ้ง ปิ้งเป็ด
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด กินข้าวเที่ยงพี่น้องเลย ปิ้งเป็ดลาบเป็ด มากินน้ำกันพี่น้องเลย มามามาพี่น้องมา
กันหัวกัน
ลาบเป็ดลาบเป็ด
ก้มเบิ่งโทรศัพท์เบิ่งขายาง
มันสิกัน
กินข้าวก่อนพี่น้องเลยจะได้รีบเรียกต่ออ่าสำเนียงกับนอนเย็นเหนือ อืม
แม่ก่อนมันเนาะ
รวนก็มาหวม ออโต้ว้ายเย็นดีป่ะล่ะนะเย็นป่ะล่ะ เย็นบ่หืม
เจ้าก็บ่ตอบไปน้อยไปในเฮาอารมณ์
เย็นเย็นฮะข้างเพื่อ แซ่บป่ะ
สบายดีลูก
อืม
สบายดีจ้าปลาลุง
เอากินปังกันกิน
ตอบตามความจริงแล้วก็บ่
หายออโต้ ออโต้เอ้ยตาขันเด่นนะ ฮะ ฮะ ฮะเอาอิ่มไหมเจ้า ฮะอยู่ล่ะ
อยู่เลยเนี่ย
กินกินนอนกิน
อยากน้ำเลย
ใจก็ด้วยเรียกต่อพี่น้องเอ้ย
พ่อพ่อ
อืมฮ้อนเอาก่อนจังหน่อยก็ด้วยต่อ
อะไรบ่ กดแล้วก็อะไร
กดได้
พอต้องสบายดี
ไปก็ไปลง
<laughs> สตาร์ทเอง
ยังกลับมายังกลับมาเบิ่ง เมื่อก่อน ครับเราเจอ
ติ๊กไว้ติ๊ก
โจมันยศมือก่อน
เขาเฮ็ดเพดานเด้อจ้า บอลเป็นมือกลองให้ อัน
ไอ้โจ๊กเกล
เถาวัลย์
ช่วยก็ได้
จับดีๆติ
โจ๊กเกล
เฮ็ดเพดานพี่น้องมันฮ้อนหลาย
เอา
พยายามเวลามันกำลังห่อนอ่ะ
เอาต่อเลย
กูถึงมือตรง
เมื่อก่อนมันเป็นอะไร เอ็นเอ็นอยู่เนี่ย วันเป็นมือกล่องพี่น้องเลย
ถึงมาแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว งานสูงเนี่ยย่อมเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปที่ไปต่อ เออเออเอา
พากันเฮ็ดซังอ่ะหึ พากันเฮ็ดหยัง
สวัสดีจ้าปาลุง
บอล พากันเฮ็ดหยัง
สบายไปเลย
เออสบายดีอีกแล้ว
ไปไปเออจอกอะไรเออนี่แหละเอามาแปะกัน มามา
โอเคนี่แปะ
มันนักเลยก็
เอาขึ้นมาเลย
โอ้ยระวังถึกเลยรู้ได้ไหน
เออจอกกันดิ
โค้งไม่เห็นแน่นหนาอยู่
เลยบ่น่ะ
อืม
แปด
เออเออ จำแต่ประเด็น เด้อ ว่าว่าพุทธเขาไปพุทธ นี่อีกเออครับ
ดีบ่
เอา ต่อเลย
ได้บ่
เออ
เลยนะ
เอาเลยนะ
เรียบร้อย
ตองไม่ดูไม่แดงบ่ใกล้เลยเนาะ
มื้อนี้โค้งใบอ่อนมื้ออื่นก็ซื้อ แผ่น
เอาตอกดอกรถ
แผ่นเรียบมาใส่ ง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวว่าตรงมา
ระวังเลย ออกมาพี่บอลออกมาพี่ออกมาพี่ เป็นอย่างต้นนี้ มายืนจะเห็นอยู่
เออพอแล้ว
อ๋อมื้อนี้ก็หยุดก่อนพี่น้องเอ้ยไล่ซ้ำนี่ล่ะ เนาะ มื้ออื่นมีแต่ซ้ำมื้อฮื้อก็จังสิ ลุยต่อเพราะว่ามื้ออื่นค่าเวียกไปส่งสการยา ยาพอเพิ่นอยู่สนามไชเนาะนี่ พักผ่อน ถือว่าโอเคอยู่ อ่ะพักพักผ่อนกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เออ
มื้อฮื้อเนาะลุยต่อเนาะ
เออมือฮื้อมือฮื้อ
มื้อฮื้อ
ปงศพเนี่ยพอสนก่อน
พวกรู้พออยู่สนามไชมื้ออื่นนะ
ไปไปแล้ว
ค่ะ
ไปแล้วเออ
เนาะ กลับมาแก้เมื่อยกันจักเล็กจักหน่อย
เอา
เนาะ อืมเอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยขอบใจทุกไลค์ทุกเม่นพี่น้อง สบายดีสบายดีคลิปหน้าเจอกันบ๊ายบาย